พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอัจฉริยภาพในศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆ มาแต่ยังทรงพระเยาว์ด้วยความสนพระราชหฤทัยส่วนพระองค์ และจากการที่ทรงได้รับการปลูกฝัง ส่งเสริมและถ่ายทอดทักษะความรู้ ความเป็นศิลปิน จากสมเด็จพระบรมราชชนก และสมเด็จพระบรมราชชนนี พระปรีชาและพระมหากรุณาธิคุณด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทย ทรงแสดงโขนบทบาทต่างๆ ขณะทรงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนจิตรลดา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสได้ชมศิลปะการแสดงชั้นสูง อันหาชมได้ยากในปัจจุบัน พระปรีชาด้านอักษรศาสตร์และวรรณศิลป์ ขณะทรงพระเยาว์ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องสั้นเรื่องน้ำท่วม ทรงใช้เวลาว่างจากพระราชภารกิจ พระราชนิพนธ์บทร้อยกรองต่างๆ ได้แก่บทถวายพระพรสมเด็จพระบรมราชชนก และสมเด็จพระบรมราชชนนี ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา บทพระราชนิพนธ์กราบบังคมทูลลา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย พระปรีชาด้านการวาดภาพ ทรงวาดภาพและออกแบบปกหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินี ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ยังทรงวาดภาพบัตรพระราชทานพรปีใหม่ และสมุดบันทึกพระราชทานแก่พสกนิกร ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พระราชกรณียกิจด้านศิลปวัฒนธรรม ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวเนื่องกับงานศิลปวัฒนธรรม และจารีตประเพณีในวาระสำคัญต่างๆ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม ทรงห่วงใย อุปถัมภ์ ฟื้นฟูเพื่อสืบทอดเป็นมรดกของชาติ เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน เมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยราษฎรทุกหมู่เหล่า พระราชทานพระบรมราโชบายในการดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดในประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีพระบรมราชวินิจฉัย ให้ปรับเปลี่ยนการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พุทธศักราช 2563 และ 2564 พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประกอบพิธีปลุกเสกพันธุ์ข้าวพระราชทาน เพื่อเป็นพันธุ์ข้าวสำหรับเพาะปลูก เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าเหล่าพสกนิกรชาวไทย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงปกปักอภิบาลประทานพร ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าชาวไทย ตราบกาลนาน